สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันเขมรอพยพประชาชนสัญญาณเตือนการปะทะเขมรขู่สวีเดนสนับสนุนไทยระวังให้ดีผู้นำเขมรโง่คูณสองผอ ซี เอ็ม เอ ซี เขมรโชว์โง่ให้ทั่วโลกได้เห็นทูตอิตาลีถึงขั้นออกปากเองการวางทุ่นระเบิดใส่ไทยมันแย่ยิ่งกว่าเสียงแตกอย่าให้ไมเคิลบัฟฟาโลเหยียบแผ่นดินไทยอาจสร้างกระแสบานปลายไประดับโลกรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับสถานการณ์ตรงชายแดนไทยของเราก็ตึงเครียดอยู่ตลอดเวลานะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่เขมรเนี่ยพูดถึงสันติภาพนะครับแต่ไม่ยอมกู้ระเบิดสันติภาพของเขมรก็ยังคงเติมกำลังอย่างต่อเนื่องและสันติภาพของเขมรก็ได้บินโดรนโฉบหัวทหารไทยของเราทุกวันนี่แหละสันติภาพของมันศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองครับได้ออกมาวิเคราะห์นะครับการกระทำของเขมรท่านผู้ชมครับที่มีการเผยแพร่ข่าวปลอมอย่างต่อเนื่องรวมถึงพฤติกรรมการบิดเบือนข้อมูลเท็จนะครับเพื่อที่จะสร้างความหวาดกลัวในหมู่ประชาชนของตัวเองและใช้เป็นเหตุผลอ้างให้มีการอพยพประชาชนชาวบ้านพลเรือนออกจากพื้นที่ชายแดนนะครับซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มันได้ปรากฏให้เห็นนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกครั้งก่อนที่จะเปิดศึกกับทางฝั่งไทยจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการบิดเบือนข่าวสารครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างกระแสในสังคมแต่เป็นการปูทางเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับทหารไทยซึ่งทางกองทัพไทยได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและขอยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างถึงที่สุดซึ่งเรื่องนี้ผมก็พูดไปอยู่หลาย อี พี แล้วนะครับในเรื่องของการเสริมกำลังของเขมรการเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาซึ่งล้วนแต่เป็นการผิดแล้วก็ละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงทั้งนั้นเลยที่เขมรทำอยู่ในตอนนี้ท่านผู้ชมครับซึ่งผมเองไปหาข้อมูลมาท่านผู้ชมครับสายข่าวทหารเนี่ยบอกว่าเขมรมีกำลังพลทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน ทั่วประเทศนะฮะท่านผู้ชมครับมีแค่ แปดหมื่นห้าพัน นายแต่เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นหน่วยรบพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่านายนั่นก็เท่ากับว่าเขมรเองนะครับมีทหารที่พร้อมรบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นายยังไม่รวมกับ บี เอช คิว ของฮุนเซนนะครับที่มีอยู่แล้วเนี่ย สามหมื่นห้าพัน นายซึ่ง บี เอช คิว เองก็ไม่ได้นับรวมนะครับเพราะว่ามันมาลบชายแดนไม่เป็นนะครับมันเป็นองครักษ์ฮุนเซนที่ตอนนี้ต้องคุ้มครองฮุนเซนอย่างเดียวที่บ้านซึ่งล่าสุดสายข่าวบอกว่าในการปะทะครั้งที่สองอาจจะไม่มี บี เอช คิว เข้ามาช่วยเพราะว่าทางฝั่งของฮุนเซนจะต้องเอาไว้อารักขาเพราะกำลังเกิดศึกภายในอยู่นะฮะทางฝั่งของเขมรก็จ้องที่จะล้มอำนาจฮุนเซนเยอะแต่เรื่องนี้ผมเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับเรื่องนี้ทางไทยของเราก็จับตาอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเปิดมาเราก็รุกหนักอย่างเดียวต้องบอกว่าทุกหน่วยงานพร้อมนะครับรวมถึงทางฝั่งของทอบอกแล้วนะครับมีการโชว์หลังๆมานี่โพสต์บ่อย เอฟ สิบหก ทู ยู เอฟ สิบหก จบให้ครับและล่าสุดนี้เป็น เอฟ ห้า นะครับโชว์ไข่ฟองสีน้ำเงิน ทำเอาเขมรหลอนอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเรื่องเครื่องบินนี่เขมรจะหลอนมากล่าสุดนะครับสื่อของกัมพูชานะครับตีข่าวขู่ไปทางฝั่งของสวีเดนมันขู่เลยนะขู่สวีเดนเนี่ยมันโง่หรือมันฉลาดวะเนี่ยมันบอกว่าสวีเดนซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องมาอย่างช้านานในเรื่องของความมุ่งมั่นต่อสันติภาพและความเป็นกลาง ในการส่งเสริมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์โอ้โหมันกล้าพูดเอาศักดิ์ศรีมนุษย์มาพูดนะเออทั้งๆที่มันทำแบบเนี้ยมันเอาเรื่องศักดิ์ศรีมนุษย์มาพูดด้วยควรที่จะต้องสะท้อนจุดยืนเหล่านี้ผ่านการดำเนินการนโยบายในภาพรวมด้วยมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสิ่งที่สวีเดนนั้นทำยังคงเดินหน้าขายเครื่องบินกิฟเพนให้กับประเทศไทยท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดในภูมิภาคที่สูงขึ้นอาจจะสูญเสียชื่อเสียงว่าอย่างนั้นในการขายเครื่องบินรบให้กับไทยหากไทยเอามาบินโจมตีใส่เขมรซึ่งไทยจะรับข้อหาเป็นอาชญากรรมสงครามจากการสั่งให้เครื่องบิน เอฟ หก และกิเพนโจมตีใส่วัฒนธรรมและพลเรือนซึ่งเป็นเป้าหมายที่ถูกห้ามทำเด็ดขาดในการสู้รบมันขู่ไปทางสวีเดนท่านผู้ชมครับว่าเราเองเนี่ยโจมตีใส่พลเรือนนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมด้วยดูความหน้าด้านหน้ามึนของมันนะไอ้เรื่องของการโจมตีพลเรือนเนี่ยเขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่หมู่บ้านเราหลักฐานทนโทษทั่วโลกเห็นในเรื่องของการทำลายวัฒนธรรมมันไปยึดปราสาทตาควายวางทุ่นระเบิดรอบและมันตั้งบังเกอร์ในตัวปราสาท กินข้าวขี้เยี่ยวฉี่ใส่ปราสาท มันชั่วไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วสำหรับเขมรเนี่ยคือทางฝั่งเราเนี่ยนะครับเราไม่มีการเติมกำลังแต่อย่างใดไปที่ชายแดนนะฮะท่านผู้ชมเรามีการฝึกซ้อมอยู่ทางสระแก้วนะครับสำหรับแม่ทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็ล่าสุดนี้ท่านผู้ชมครับทหารเสือสุรศรีมาแล้วผบ.พลรเก้าครับตรวจสอบความพร้อมท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่านี่คือต้นสังกัดเก่าผมนะสอนผมมาดีฮะในเรื่องของความรักชาติไม่เป็นสองรองใครได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะมาบูรณาการกำลังที่จะมาอีสานใต้รับมือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมในช่วงสู้รบเนี่ยท่านผู้ชมครับพลตรีอัศราวุธปัญญารชุนผบ.พลรเก้าพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลของพลรเก้าที่ปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีสานตอนใต้พร้อมกับกองกำลังสุรศรีกองทัพภาคที่สองตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งท่านก็ได้เอาภาพและข้อความกำลังใจจากครอบครัวของทหารนะครับจากแนวหลังเนี่ยมามอบให้กับพลทหารในแนวหน้าเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารแนวหน้านะฮะท่านผู้ชมในเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งนะฮะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยอย่างเต็มขีดความสามารถนะครับก็ให้มันมาถ้ามันอยากจะปะทะไทยของเราก็พร้อมอยู่แล้วท่านผู้ชมครับท่านแม่ทัพก็พูดแล้วว่าไม่พูดแล้วไม่คุยนะครับถ้าโป้งป้างขึ้นเมื่อไหร่จัดหนักจัดเต็มทันทีท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องราวต่อมานะครับไม่โง่ไม่ใช่เขมรผมบอกไว้เลยนะครับโง่ยันเง่าผู้บริหารของประเทศหลังจากที่หน้าแตกไปแล้วนะครับในการพาผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศไปดูหมุดกรุงสยามของเรานะครับหวังเคลมก็บอกแล้วว่าสื่อต่างชาติเขาไม่โง่เขารู้นะครับว่าเป็นหมุดของประเทศไทยนะครับเขมรก็แถบอกว่าไม่รู้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็เป็นดินแดนประเทศไทย มันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะตั้งอยู่ทนโทษตรงนั้นมาเป็นร้อยปีแล้วท่านผู้ชมครับหลักหมุดแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ของเราซึ่งเราก็แสดงความจริงใจอะนะล้อมรั้วก่อนที่จะถึงหมุดตรงนั้นด้วยซ้ำนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ทหารเนี่ยไปล้อมเอาหมุดนี้มาไว้ทางฝั่งไทยด้วยซ้ำอะนะซึ่งมันก็ได้สะท้อนให้กับทางสื่อต่างประเทศของกัมพูชาได้เข้ามาดูเนี่ยเห็นความจริงใจของไทยท่านผู้ชมครับว่าเราเองเนี่ยทำตามหลักสากลจริงๆประชาชนคนไทยก็เป็นห่วงนะครับควรจะไปขุดย้ายหมุดนะท่านผู้ชมเออมันยิ่งมึนๆอยู่ด้วยทางฝั่งของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับก็มันย้ายไม่ได้นะครับเรามีกล้องวงจรปิดนะทางฝั่งของจุดผ่านแดนบ้านจานเนี่ยเรามีกล้องวงจรปิดนะครับตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาล่าสุดระดับผอ ซี เอ็ม เอ ซี ออกมาโชว์โง่อีกหลังจากที่เราเนี่ยพาทูตทั้งสามสิบสามชาตินะครับลงพื้นที่ไปดูหน้าแนวนะครับเก็บกู้ระเบิดให้ดูเลยนะครับว่าเป็นระเบิดของเขมรเอามาวางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของผอ ซี เอ็ม เอ ซี ของเขมรครับได้ออกมาแถลงตอบโต้ทันทีอ้างว่าไทยเนี่ยจัดฉากใส่ร้ายกัมพูชาต่อคณะทูตชาติภาคีอนุสัญญาออสตาวาโดยอ้างภาพทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ที่ไทยเอามาโชว์คณะทูตท่านผู้ชมครับที่ภูมะเขือเดี๋ยวนะมึงทำอย่างนี้เลยเหรอ่ะก็ทางไทยของเรายึดได้ตอนที่เขมรเนี่ยมาตั้งฐานรุกรานในแผ่นดินไทยของเราซึ่งเก็บได้ในฐานของเขมรเลยและพยายามจะมาใส่ความไทยว่าไทยของเราเนี่ยมีทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู อยู่แล้วเหรอโอ้โหชัวร์จริงๆมันเป็นของใหม่เพราะยังมีพินหมุดอยู่ถ้าวางระเบิดลงดินแล้วเนี่ยคือมันจะไม่มีหมุดตรงนี้ท่านผู้ชมครับที่เป็นเดือยออกมาตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้พันเอกฤชาสุวานนท์ท่านผู้ชมครับรองโฆษกกองทัพบกได้ออกมาชี้แจงว่าหมุดที่ยื่นออกมาตรงนั้นน่ะคือสลักนิรภัยจะถูกดึงออกก็ต่อเมื่อระเบิดเนี่ยถูกวางติดตั้งลงดินแล้วแต่ในภาพเนี่ยมันเป็นทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู จำนวนสิบหกทุ่นที่เราตรวจค้นเจอนะครับเป็นทุ่นใหม่เมื่อวันที่สี่สิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับในกระสอบที่เขมรเนี่ยมันเอาไปซุกไว้มันเก็บไม่ทันหลังจากที่เราได้มันลงเขาไปเนี่ยท่านผู้ชมครับมันเป็นทุ่นระเบิดใหม่มันถึงยังมีหมุดตรงนั้นอยู่ไงมันเป็นผู้อำนวยการ ซี เอ เอ็ม ซี ได้ยังไงวะไอเฮงรัตนาเนี่ยมันไม่รู้สี่รู้แปดเลยท่านผู้ชมครับคอยจับผิดเรานะครับบิดเบือนข้อมูลนะทีนี้เนี่ยมันกำลังทำอยู่ตอนนี้ซึ่งทูตต่างประเทศไม่ได้โง่ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยทูตของอิตาลีซึ่งท่านก็พูดถึงในเรื่องของกฎออสตาวานะครับในการห้ามใช้ทุ่นระเบิดนะครับทูตเปาโรดิโอนิซิตนะครับได้ออกมาบอกว่าวันนี้เรามาที่นี่เพื่อดูสถานการณ์กับระเบิดด้วยตาของเราเองและแน่นอนว่าทุ่นระเบิดใช้การไม่ได้เพราะมีอนุสัญญาออสตาวาซึ่งห้ามการใช้ทุ่นระเบิดผมคิดว่ามันแย่มันคือสงครามและการใช้ทุ่นระเบิดมันยิ่งแย่กว่านั้นอีกเราได้เห็นทุ่นระเบิดที่ถูกวางผมคิดว่าประชาคมระหว่างประเทศจำเป็นจะต้องช่วยเหลือทุกภาคส่วนในการทำลายทุ่นระเบิดให้หมดสิ้นไปท่านทูตอิตาลีได้ออกมาพูดแบบนี้ท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณเลยครับที่เห็นความจริงนะครับว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้เองท่านทูตในแต่ละชาติก็ เริ่มมองความคิดเห็นเนี่ยไปในทางเดียวกันนะครับซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็ได้งัดภาพนะฮะมาเตือนความจำมันสำหรับไอ้เฮงรัตนาเนี่ยท่านผู้ชมครับหน้าแตกไปอีกนะฮะซึ่งก็เป็นทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับที่ทหารไทยของเราตรวจสอบได้ที่ภูมะเขือนะครับเอามาวางโจให้กับทางทูตเนี่ยได้ดูท่านผู้ชมครับเนี่ยหน้าแตกรอบสองไปอีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนค่อนข้างเป็นห่วงนะครับก็คือในเรื่องของไมเคิลบัฟฟาโลท่านผู้ชมทำหน้าที่คล้ายๆ ซี ไอ เอ ของสหรัฐเลยออกมาป่วนสถานการณ์ท่านผู้ชมครับอันนี้น่าสงสัยหลังจากที่คุณจิรายุเองเนี่ยผมก็นึกว่าแกจะพูดประชดใส่ไมเคิลบัฟฟาโลไปท้าให้มันมาและไอ้ที่มันน่าขนลุกไปมากกว่านั้นก็คือไอ้ไมเคิลบัฟฟาโลจะมาจริงๆด้วยล่าสุดยังไม่ละอายท่านผู้ชมครับยังโพสต์บอกว่าจะนำรายงานนี้ไปบอกทรัมป์ดูมันนะฮะทั้งทั้งที่เขาก็รู้กันหมดแล้วว่า มันไม่ใช่นักข่าวของทำเนียบขาวแล้วมันจะไปบอกทรัมป์เพื่อคุณจิรายุก็นึกว่าจะประชดเฉยๆเอาจริงแล้วแกพูดจริงท่านผู้ชมครับเอางานนี้เสียงแตกนะประชาชนคนไทยไม่เห็นด้วยนะฮะท่านผู้ชมหลังจากที่คุณจิรายุนะครับออกมาบอกว่าไอ้ที่โพสต์ไปเมื่อวานนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ประชดอยากจะให้มาดูความจริงด้วยตัวเองเชื่อหากว่ากลับไปแล้วพูดเท็จสังคมจะคงประนามเองอ้าวอย่างนี้มันไม่ถูกนะจะโยนให้มาเป็นภาระประชาชนทำไมประชาชนเขาเหนื่อยกันแล้วมันยังวุ่นวายไม่พอเลยครับตอนนี้คนที่มันคิดไม่ดีมันก็คิดไม่ดีวันยังค่ำมันคิดไม่ได้หรอกครับนะแล้วมันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยของเราเพิ่มเข้าไปอีกมันรับจ้างล็อบบี้ไปดูประวัติมันมันรับจ้างล็อบบี้มันไม่สนถูกผิดจะไปเอามันมาทำไมอ่ะที่สำคัญมันไม่ใช่นักข่าว ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่นักข่าวเราควรจะสกัดออกไม่ใช่ไปสร้างตัวตนให้มันขึ้นมาโด่งดังในโลกโซเชียลทางกองทัพเนี่ยเขากำลังจะเชิญสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของโลกมาจริงๆอย่างรอยเตอร์อย่าง AFP ท่านผู้ชมครับเนี่ยไอ้พวกที่จะต้องรีบเชิญมา ไปเอามันมาทำไมบัฟฟาโลคือเรื่องนี้งงเหมือนกันท่านผู้ชมครับอ่ะท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับให้กำลังใจแนวหน้ากันต่อ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ